ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าชีวิตของแฮร์รี่ แม็กไกวร์จะผกผันได้เร็วขนาดนี้ จากที่เคยเป็นกัปตันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเป็นแกนหลักของทีมชาติอังกฤษครับในเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้น ชีวิตของเขากลับตาลปัตรแล้วก็มาเจอความรันทดอย่างคาดไม่ถึงครับ จริงๆแล้วเนี่ยในช่วง 2 ปีแรกของแม็กไกวร์กับแมนยูไนเต็ดเนี่ยต้องบอกว่าเขาเล่นได้ไม่เลวนะครับแต่ว่าพอเข้าสู่ซีซั่นที่ 3 ปุ๊บเจ้าตัวเริ่มฟอร์มตกครับสาเหตุหลักก็คือเขาเนี่ยมีปัญหาสภาพจิตใจครับกับเหตุทะเลาะวิวาทที่ประเทศกรีซในช่วง pre-season นะครับจะต้องติดคุกไป 2 วัน เรื่องนี้เนี่ยทำให้เขาเสียสมาธิในสนามนะครับแล้วก็ฤดูกาล 2021-22 เนี่ยแม็กไกวร์จึงมีส่วนครับทำให้ทีมเสียประตูมากถึง 16 ลูกครับฟอร์มที่ถอยหลังลงคลองครับบวกกับค่าตัว 80 ล้านปอนด์เป็นกองหลังราคาสถิติโลกนะครับทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นมีมที่โดนแฟนบอลทีมอื่นเอามาล้อเลียนและไปๆมาๆเนี่ยแม้แต่แฟนบอลของแมนยูเองก็ยังแซวครับว่าแม็กไกวร์คือเจ้าพ่อคอนเทนต์อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่กดดันให้แม็กไกวร์เนี่ยเล่นแย่ลงไปอีกก็คือมีแฟนบอลรายหนึ่งส่งจดหมายข่มขู่ครับว่าถ้าเขาเล่นห่วยแบบนี้เนี่ยจะล้างแค้นด้วยการวางระเบิดที่บ้านของแม็กไกวร์เล่นก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแถมยังมีเรื่องขู่วางระเบิดบ้านอีกขณะที่ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมก็ดูจะไม่ค่อยลงตัวนักนะครับเขาโดนอดีตเพื่อนร่วมทีมทั้งเอริกไบยี่และมาร์กอสโรโฮครับออกมาแซะว่าฝีเท้าไม่เก่งเท่าไหร่แต่กลับได้ลงตัวจริงตลอดพอเข้าสู่ซีซั่นที่ 4 ของแม็กไกวร์กับแมนยูก็คือปี 2022-23 นะครับคราวนี้เนี่ยทีมปีศาจแดงเปลี่ยนโค้ชครับมาใช้เอริกเทนฮากแล้วก็กลายเป็นหายนะของแม็กไกวร์อย่างแท้จริงเพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถซื้อใจเอริกเทนฮากได้เลยครับใน 2 เกมแรกของซีซั่น 2022-23 เนี่ยเทนฮากใช้แม็กไกวร์เป็นตัวจริงก่อนปรากฏว่านัดแรกแพ้ไบรตันคาบ้าน 2-1 นัดที่ 2 แพ้เบรนท์ฟอร์ดกระจุย 4-0 จากนั้นมาเนี่ยเทนฮากก็ไม่เคยเชื่อใจแม็กไกวร์อีกเลยนะครับเขาเลือกใช้งานลิซานโดมาร์ติเนสยืนคู่กับราฟาเอลวารานยังจะดีสักกว่าครับแล้วพอแพ้ 2 นัดแรกปั๊บนะครับเทนฮากก็เปลี่ยนมาใช้เซนเตอร์แบ็กถาวรเลยในเกมที่ 3 ที่เจอกับลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดปรากฏว่าแมนยูเนี่ยเล่นดีขึ้นนะครับแล้วก็เอาชนะหงแดงได้จากนั้นมาเนี่ยแม็กไกวร์ก็เลยกลายเป็นตัวสำรองอย่างถาวรในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับแม้แต่ในศึกคาราบาวคัพเนี่ยที่แม็กไกวร์มักจะได้เล่นในรอบแรกๆมาตลอดนะครับแต่พอถึงรอบชิงเทนฮากก็ drop เข้าเป็นสำรองแล้วส่งลงสนามมาพอเป็นพิธีแค่ 2 นาทีสุดท้ายเท่านั้นครับและเอาจริงๆเนี่ยอย่าว่าแต่มาร์ติเนสกับวารานเลยนะครับไปๆมาๆเนี่ยลุคชอแบ็กซ้ายเนี่ยยังได้รับโอกาสในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กก่อนแม็กไกวร์ด้วยซ้ำครับซึ่งถามว่าแม็กไกวร์เนี่ยเล่นแย่ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือไม่ได้แย่นะครับเพียงแต่สไตล์การเล่น possession game ของแมนยูที่จ่ายบอลเท้าสู่เท้าตลอดเวลาเนี่ยคือคุณต้องชัวร์มากๆนะครับห้ามเล่นพลาดห้ามออกลูกเหวอเพราะว่าถ้าเกิดพลาดปุ๊บเนี่ยอาจจะโดนฉกหน้าโกลไปยิงง่ายๆเลยนะครับดังนั้นต้องเอาคนที่เล่นชัวร์ที่สุดลงก่อนนะครับซึ่งแม็กไกวร์เนี่ยเขาก็เหวอเขาก็พลาดบ่อยดังนั้นไม่แปลกอะไรครับที่เทนฮากจะไม่ค่อยไว้ใจในเกมสำคัญนะครับพอจบฤดูกาลแล้วครับเอริกเทนฮากเนี่ยริบตำแหน่งกัปตันทีมจากแม็กไกวร์และเอาไปให้บรูโน่เฟอร์นันเดสแทนเป็นการสื่อให้เห็นแบบเคลียร์ๆไปเลยครับว่าคุณอยู่กับทีมเราต่อไปได้นะแต่ว่า status ตอนนี้เป็นแค่ผู้เล่นอะไหล่แล้วจริงๆครับนักข่าวเนี่ยเคยถามเทนฮากว่าทำแบบนี้เนี่ยมีการจงเกลียดจงชังแม็กไกวร์เป็นการส่วนตัวหรือเปล่าซึ่งเทนฮากตอบครับว่าไม่มีข้อขัดแย้งอะไรกับแม็กไกวร์แต่ว่าที่ทำไปเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ของทีมทั้งสิ้นครับจากเหตุผลหลายประการนะครับแล้วก็แรงบิ้วจากคนรอบตัวเนี่ยท้ายที่สุดแล้วแม็กไกวร์ก็พร้อมจะ move on เขาย้ายทีมก็ได้ครับดีกว่าอยู่ต่อไปในสภาพแบบนี้ซึ่งก็เข้าทางกับฝั่งแมนยูพอดีครับที่อยากจะขายอยู่แล้วนอกจากจะได้เงินก้อนแล้วนะครับยังสามารถลดค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 190,000 ปอนด์ลงได้อีกด้วยครับ ซึ่งทีมที่สนใจแม็กไกวร์อย่างจริงจังเลยก็คือเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับหลังจากต่อรองราคาหลายรอบเนี่ยสุดท้ายก็เคาะซื้อขายกันที่ 30 ล้านปอนด์การเซ็นสัญญาจึงเกิดขึ้นในที่สุดครับการย้ายจากแมนยูไปเวสต์แฮมเนี่ยก็มีหลายคนวิจารณ์นะครับว่าแม็กไกวร์ลดเกรดจากทีมระดับแชมเปี้ยนส์ลีกไปเล่นกับทีมระดับยูโรปาลีกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามองกันแบบแฟร์ๆครับการอยู่กับทีมไซส์ขนาดกลางที่ไม่กดดันจนเกินไป อาจจะเหมาะกับตัวแม็กไกวร์มากกว่า เพราะว่าเขาจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงบ่อยขึ้น ความมั่นใจก็จะค่อยๆ comeback กลับมาช้าๆนะครับจังหวะชีวิตของแม็กไกวร์ต้องบอกว่าโชคไม่ค่อยดีนักนะครับถ้าเกิดย้อนกลับไปตอนที่โอเล่กุนนาร์โซชาเป็นผู้จัดการทีมแมนยูเนี่ยตอนนั้นแม็กไกวร์ก็ได้รับการดูแลอย่างดีเป็นไข่ในหิน แต่พอเปลี่ยนโค้ชมาเป็นราฟ รังนิกและเอริกเทนฮากแล้วนะครับ status ของเขาก็ไม่เหมือนเดิมแม็กไกวร์เนี่ยไม่ใช่ผู้เล่นในใจที่โค้ชชอบครับสุดท้ายก็เลยต้องปิดฉาก 4 ปีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแค่นี้ครับ
ก็ยังตามมาในตอนสุดท้ายหัวใจ